โอกาสกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ มื้อนี้มายามอ้ายซ้ายครับ อ้ายซ้ายมีควายแม่ลูกมาให้พี่น้องได้ชมเด้อครับพี่น้อง นี่ครับไปชมกันเลยครับ
จอใส่หีแน่จอใส่หีแน่หีใหญ่แล้วนะ
ครับเอออ้ายว่ามีทองนี่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับกินหญ้าเก่งๆครับนี่ นี่ครับ
หีกำลังต้น
ครับแม่ลูกโครงสร้างดีๆนี่ครับโอ้มึงครับกินหญ้านี่โพดแล้ว มึงเอาครับพี่น้อง นี่ครับกินหญ้าเก่งครับ นี่ครับ มีทองจักเดือนละไอ้
เชิงธรรมดาเฮานี่ล่ะเชิงพอคุ้มฝูงเฮาธรรมดานี่ล่ะ
อืม อืมได้จักเดือนละไอ้
ต้นแล้วมันมันก็สิเชิงน้ำ
สี่ห้าเดือนแล้วนี่ละเนาะ
นั่น ประมาณนี้ล่ะสี่ห้าเดือนนี่ล่ะ
ครับเสื่องแล้วเด้อครับพี่น้องสี่ห้าเดือนครับนี่
หีโอนต้นอยู่นั่นน่ะ
เปิด เปิดไว้ราคาเท่าใดไอ้
เปิดไปยักห้าหมื่นสามก็พอว่าต้องเปิดหลาย
เปิด เปิด เปิดไว้ห้าหมื่นสามครับพี่น้อง สนจิตสนใจโทรมาติดต่อเบอร์โทรยังไงฝากเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ศูนย์ห้าสองห้า
ศูนย์ห้าสองห้าไอ้ยังครับ
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยเออ
ไอ้ตุ้ยครับ อยู่อยู่บ้านใดกว่าไอ้ห้าเพิ่น
อยู่บ้านเขวาไร่บ้านเขวาไร่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
บ้าน บ้านเขาเลยจะอำเภอนาเชือกเด้อครับพี่น้องจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับพี่น้อง มึงเอาโหลดครับกินหญ้าดีครับ หาต้นน้ำเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนี่ครับมึงเอาครับ ไม่ไม่สดๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่แหละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนั้นเนี่ยด้วยครับผมกราบสวัสดีครับ